ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้มาหาเงินออนไลน์ครับกับแอปที่มีชื่อว่า Surv Surveyon Surveyon นะครับ Surveyon Surveyon นั่นเองนะครับ แอปสีเขียวนี้นะฮะ Surveyon ก็คือเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับพร้อมๆกันเลย ก็เนี่ยครับเป็นเว็บที่เกี่ยวกับ การตอบแบบสอบถามนะครับ ก็จะมีแบบสอบถามออกมาให้ทำนะครับผมก็จะขึ้นตรงนี้แต่อันนี้ผมทำไปหมดนะครับ เดี๋ยวดูประวัติกันนะครับผม นะครับผมประวัติที่ผมทำก็ได้ หนึ่งพัน point สองร้อย point สิบ point นะครับ ก็ดูวันได้ครับเดือนนึงก็จะเข้าประมาณสัก สามถึงสี่ ฉบับเนี่ยนะครับ นี่เป็นเดือนสามเดือนสามเดือนสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับเดือนที่มีนาเข้ามาห้าฉบับ หกฉบับเจ็ดฉบับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้เยอะเหมือนกันครับ ดูเดือนที่สองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้โห โอ้เยอะมากเหมือนกันครับ คืออันนี้ผม เหมือนกับว่ากลับมาเล่นใหม่ครับ แล้วก็ไล่ทำไปนะครับผม อันนี้ครับเสียดายมากเลย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนที่หนึ่ง ก็คือต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ผม กลับมาเล่นนะฮะ คะแนนเก่า แปดพันแปดร้อยสิบหก แต่ว่าถ้าหากว่าผมกลับมาเล่นเร็วกว่านี้ มันก็สามารถเรียกคะแนนคืนได้นะ ทีนี้กลับมาเล่นทีหลังมันก็เลยหายไปนะครับ ก็มาดูว่าตั้งแต่ นี่ครับวันที่เจ็ดเดือนที่สองนะครับ ผมกลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็ไล่ทำตอบแบบสอบถามที่มันเหลือค้างนะฮะ ก็เริ่มจากศูนย์นะฮะ เพราะว่าโดนตัดคะแนนหมดเลย นะครับ เจ็ดเดือนสอง ก็เริ่มมา เรื่อยๆเก็บน้อยบ้าง ห้าสิบ point ห้าสิบ point นะครับ ดูก็ทำไปทำไปนะครับ บาง แบบสอบถามก็ขึ้นมา หนึ่งพัน point นะฮะ หนึ่งร้อย point หนึ่งพัน point สิบ point ผมก็เอาอะ เอาหมดอะ แต่มันจะมีอันนี้ ห้าพัน point เนี่ยเป็นการตอบแบบสอบถามเหมือนกับว่ายืนยันตัวเองนะครับ ระบุว่า เรา ทำแบบสอบถามจริงๆนะ เราไม่ได้ตอบเล่นๆตอบมั่วๆ เราไม่ได้โกหกนะ ผมก็เห็นเขาแนะนำว่าถ้าเราปลอม หมายถึงว่าโกหกไปปลอมข้อมูลไปมันก็ได้เยอะนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันผิด หลักผิดกฎของผมนะครับมันก็เพราะว่ามันไม่ถูกต้องนะเราควรที่จะทำถูกต้อง เขาถามมาถ้ามันอันไหนไม่ตรงเราก็ควรจะตอบความตามความเป็นจริงนะฮะ ก็ ยึดสิ่งที่ดีไว้ยึดความดีแล้วเดี๋ยวความดีก็จะตอบแทนเรานะฮะเราคิดอย่างนี้นะฮะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าสอง point เนี่ยสิบ point เนี่ย คือบางคำถามเนี่ยถ้ามันถ้าเราตอบไม่ตรงคุณสมบัติของเขา เขาก็จะให้เป็นสินน้ำใจครับ สิบ point ยี่สิบ point ห้าสิบ point เนี่ยแต่ถ้าอันไหนที่มันตรงกับแบบสอบถามเขามันจะถามไปเรื่อยๆเราก็จะได้พันสองพันหรือเป็นหมื่น point มันก็จะได้เงินเร็วนะ แต่ว่าผมก็เป็นคนต่างจังหวัดนะครับเนาะก็ ตอบไปเท่าที่ เขาถามมาเราสามารถที่จะตอบได้แล้วเป็นความเป็นจริงนะฮะ ก็ตรงตามสิ่งที่เขาต้องการนะ เนี่ยฮะ ก็เริ่มมาได้สองเดือน ก็ครบ สองหมื่น point นะ ก็วันนี้ที่มาเนี่ยก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะว่า แลกคะแนนยังไง กดที่มุมขวามือด้านล่างนี่นะ มันจะมีช่องด้วยว่าแลกการแลกเปลี่ยนนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีสอง choice choice แรกก็เป็นหนึ่งร้อยบาทสตาร์บัค พร้อมส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องใช้ สองหมื่นแปดพัน point แต่ว่าเราจะไม่ใช้ เราจะมาใช้เนี่ย PayPal นะฮะ เนี่ย PayPal ก็อ่านรายละเอียดนะครับก็คือ จะต้องมีบัญชี PayPal ก่อนนะครับซึ่งผมก็มีแล้วนะฮะ แล้วก็คะแนนจะถูกหักยอดคะแนนสะสมของคุณคะแนนที่คุณจะใช้ ในบัญชีของคุณกรณีที่สามารถแลกคะแนนได้ไม่สำเร็จก็คือสามารถกู้บัญชีได้กู้คะแนนได้นะครับ แล้วก็คะแนนจะถูกเปลี่ยนเป็นสกุลเงิน นะครับตามประจำวันก็คือค่าเงินมันขึ้นลงไม่เหมือนกันนะเขาอาจจะให้ เป็นเหรียญสหรัฐดอลลาร์สหรัฐมา เนี่ยฮะก็ดำเนินการต่อนะฮะ ก็เนี่ยครับจำนวนขั้นต่ำที่สามารถแลกได้ก็คือ สองหมื่น point นะฮะ ซึ่งผมก็มี ทั้งหมด สองหมื่นสี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด point นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการแลกให้ดูเลยนะฮะ สองหมื่น point แต่ว่าก็ได้น้อยหน่อยฮะ สองเหรียญนะ <laughs> มันก็คือเงินนะฮะเนาะ แต่ทั้งนี้นั้นผมก็อยากจะทำคลิปลงว่า มันได้เงินจริงๆนะผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะก็ครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะ โอ้ย ครับ นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองทำแล้วก็เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูนะว่า ทำแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยว ผมจะใส่อีเมล PayPal ของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมากดดูว่าจะได้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะ โอเคครับผมก็ใส่รหัสอีเมลเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถอนกันเลยนะฮะ สองเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เราได้รับคำขอแลกเปลี่ยนท่านผ่านทาง PayPal ของคุณแล้วนะครับ ข้อมูลการแลกคะแนนถูกส่งกลับไปยังกล่องข้อความคุณแล้ว คะแนนที่ใช้ได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก็หักไป สองหมื่น นะครับ ปิดครับ โอเคครับ ก็คะแนนเหลือมา สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ไปดูที่หน้าหลักกันนะ อ๋อ ประวัตินะครับ แลกไปแล้ว สองหมื่น นะ เดี๋ยวไปดูที่ PayPal นะ โอเคครับ PayPal ผมเข้ามาแล้วครับ ก็ยอดเงินยังไม่เข้าครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนกันต่อไปครับ ถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิป ลงให้เพื่อนๆดูนะว่ามันสามารถถอนได้จริงนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ